Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย
ตัวนี้ jungle
คือเล่นเอาเก่าชนะเลยเหรอ
ไม่ชนะหรอกยังพูดไป
เออไม่เธอทำอย่างนี้แบบนี้ล่ะ
คือเล่นเล่นหนักคือกลับไปให้ฝั่งหนึ่งสู้ได้เลยสิ
ไปอินเวดได้นะไปเปล่า
เออนี่ไงคือเลยแล้วนะคะ
ไปเกิน
ชัวร์แล้วนะคะ
เวล6
โอ้ยเล่นไม่เป็นแล้วอ่ะเกมอะไรเนี่ย
ไปเหอะ
คือ
พี่มั่นใจ คนมันมีของอยู่ในตัวกลับมาเล่นมันก็เก่งอยู่ดีอะ
ไม่จริงนะ
ไปไหมไปไหมหรือว่ารอ
รอรอ มาแล้วนะ เอาเร็วเอาเร็วมาเร็วทุกคน
เฮ้ยมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะ
เอาอีสเปซนี่แหละ ไปต่อสองไปต่อไปต่อ
นี่ สี่สาม
ไปต่อเอาเอไอวน
สอง หนึ่ง
ไม่โดนสัตว์
แล้วมันรับไหม แล้วมันรับต่อ
ไปต่อไปต่อ ไปต่อ
นี่ นี่เกือบเกือบ
พอแล้วพอแล้วเก่งมากเก่งมาก
โอเวดับเบิลคิวโอเค
เก่งมากเก่งมากมอร์กานา
อีทวิตมึงพอเถอะโอ้โห
คืออันนี้โอค่ะ อย่าบอกนะ
เนาะ
โอเค
อะไรแดงเหรอ
อย่าบอกนะ แปลว่า มันเข้าไปแล้วคุณทวิชอะ
เพราะมันไม่ได้ยิงโอเลยนี่ หรือสกิลเต้นเลย
ไว้
คือสแม็กมาแอคคือทำอะไรอะครับ
มันยิง
แฝงขึ้นไปแล้วไงเก่งแล้วลูกไม่เป็นไรนะ
มันยิง มันยิงโอ้เมื่อกี้
แรงมากเลยโอ้
มันยิงโอ้โอ้ก็เลยว่ากูทำไงดีวะ
<coughs> แม่ไปหาหมอยังไม่ได้ไปเลย
ฝั่งนี้ส่วนโอได้เหรอ
ทำดีแล้วไม่เป็นไรหรอก
ดีมากโอพี่รักโอนะ
อย่างน้อยพี่ไม่ได้เสียสเปลอะไร
<laughs>
มันไส้อะออกอะไรชิ้นแรกดี
ออกความรัก
คอลเลกเตอร์ชิ้นแรก
เพราะความรักชนะทุกสิ่ง
ไว้ มันใจดีให้ด้วยอ่ะมันแบบรีบเคลียร์ wave ขอบคุณนะเราทันไปคีปด้วย จริงๆไม่ควรทันด้วยซ้ำ
ตายนะคะค่าตามันยังไม่ส่องเลยค่ะ ลาบ๊ายบาย
โอ๊ย
เฮ้ยคือการมันดีซี่แล้วป่ะ
เอาฉันงงฉันทำอะไรลงไปเหรอเมื่อกี้มันเหมือนแบบ
เออ
ร่างกายฉันตอบโต้อัตโนมัติแต่เหมือนแบบ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
แอบมากดอก
โอลมดึงนะลูกอ่ะพี่เอาแบ็คชิลมาละก็ไม่ต้องกลัว
ไปเลยค่ะซื้อแหวนเลยค่ะ
โอเค
พี่เล่นนะพี่เล่น
เป็นไฟเท่านั้น
แมตช์นี้จบแล้วเจออีกทีสี่ทุ่มค่ะ
โอ้ยิงผิดตัวด้วยอีดอก
อย่างน้อยตัวหน่อยก็ดีนะคะเผื่อเป็นไข้หวัดใหญ่ พี่ตรวจโควิดไปแล้วพี่
คือทุกคนคะแยกแยะเป็นปกติค่ะสำหรับตอนที่ตื่นนอนมาเป็นอย่างนี้ทุกรอบค่ะคือไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ก็หายดี
มันไม่มีอาการปวดหัวแบบว่าแบบเดินแล้วมันจะเทือนหัวอย่างเงี้ยไม่มีนะปกติตอนไข้เลยตอนเป็นโควิดอาจจะเป็น
พี่ซัมเมอร์ไลฟ์คิวหน่อย
พี่ว่าจะไปหาหมอแหละแต่อาจจะเป็นวันอาทิตย์ช้าไปปะ
โยนติดอยู่อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่น่าจะหายนะคะอย่างนั้น
ดึงไปเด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 
ว่าไงจ๊ะคาตาว่าไงจ๊ะคาตาลีน่า
ดึงไปดิดึงไปดิดึงไปดิ
พี่ไลฟ์คลิปเลยสแต็กมันตันอยู่น่ะ
ดารามาคนละเชียร์กันนะคะไม่รู้ว่า
ว่าตาอีคาตาไม่รอดหรอก
อยากยิงอ่ะ
ไอเวิร์นมา
อีดอก รวบสี่คือเปย์มากยิงเร็ว
บอกแล้วช็อตสุดท้ายใช่ไหมล่ะ
โอ๊ย บัง
แฟด
อืม
หวย โอเคโอเคโอเค
แฟดปะวะ
เจอกันในอีกที4 ทุ่มไข่เหี้ย
เออเมื่อกี้อีกไหน
อุ้ยเกือบโดน
รองเท้าชิ้นแรกเลยมันไส้
เฮียนะโอได้คิวขึ้นไม่ได้
รองเท้าชิ้นแรกเลยกูมันไส้อีดอกยิงไม่ทันสักที
ขอบคุณนะจาวันโฟที่มาทำให้มันแฟด
ว่าลาคีไม่ได้เลย
ยิ่ง รีทอปเปลี่ยนใหม่เป็นยิ่งยิง ยิ่งแรงใช่ปะ ไอ้ยิ่งยิง
น่าจะนะ
สแต็กเต็มยิ่งตีแรง
พี่ไม่รู้อ่ะโอ้ กูกดแป๊บนึงนะปุ่มอะไรกูอยู่ต้องงงอ่ะ
ฟีดเล่นก่อน ที่ไม่ต้องรัด
เอาคือบอกช้ามาก
พี่ธรรมดาก็ได้ค่ะ
อืม ออโต้ได้เป็นไงคะ
คือของปีที่แล้วกูเก็บดอกไป36ชิ้น อยาก
ไอเวิร์นกลางค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมเลือดมันเยอะจัง ตีคลิปเอง
นี่เป๊ะมาก
มาสิแน่จริงมึงก็ตามมาสิ มึงตามมาสิกลัวเหรอ
พี่เอาเลยลูกเอา
หลอกโดน
พี่มีอีกไหนอยู่
ไม่ไม่โอเคตามอยู่
เอาเลยหนึ่งสอง
ตามมารอหรอก
โอเค
โอ้
อุ้ย ได้อยู่
เลยโอ้โอ้
นี่
สวย
ทำไม่ไหว
ไม่ไหวจ้า
ถ้าตามมึงไม่รักเพื่อนเลยเหรอมึงไม่มาช่วยเพื่อนมึงเลยเหรอ
พี่อีกเชียว
ไม่มันโดนจาวาน เป็นซ้อนอยู่เมื่อกี้ จาวานไปเย็ดมันอยู่ตรงกลาง นี่ไปมาก CS อ่ะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นฉันงงอ่ะ
จริง
คือไปแข่งเวิลด์เหอะ อ๋อ
จริง
ฉันงงอ่ะเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรลงไปหรอ
ไปโชว์เลยโลบองระดับโลกเขาเล่นกันยังไง
โลบองคือตัวอะไรอ่ะ
โลบองคือตัวอะไร
โลบอง
โลบองโลบอก
โลบองโรบอท
โลบอง
โลบองคืออะไรกันโลบอกหรือเปล่า
บวก
<chuckles>
เลอบวง
ตัวเดียวกันหรือเปล่า
เป็น
เลอบ่วง
เอ้าพี่ได้คิวด้วยเหรอเมื่อกี้พี่ทำอะไรไปเหมือน
ร่างกายมันสั่งเอง
แบบมัน auto อ่ะ
คือ
ทำออโต้แอทหรือเปล่าอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
โปรนะคะอันนี้คือขออนุญาต report นะคะ
พี่ skip หรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนพี่งงอ่ะ กลางหายนะทุกคน โก้ข้างบนเขาจะบวกแล้ว
ตอนไข่
อีฟาร์มเฮียนี่มันชื่อฟาร์มอะไรนะ
อีไคสาหายนาล่างหายเด้อ
ของอาร์มาเกดดอนอ๋อโอเค
อย่าทำโอ้ โอ้ไปพี่ตายได้
คือ ดูว่าพี่จะใส่โลกตัวเอง
ไม่ไม่ไม่โอ้ไปเลย ไม่ไงพี่ถึงสายไปพี่ก็ตายอยู่ดี
<chuckles>
นี่แน่
<laughs>
ไปยืนล่ออะไร
นี่คือล่ออะไรกันเนาะ
เอ้าเมื่อกี้ฉันได้คิวด้วยเหรอเอ้า
เอ้าก็คือ
ฉันแบบเหมือนแบบฉันหลับตาแล้วฉันก็ได้คิวเลย
ไคสาอันตี
นี่แน่
เป๊ะมาทุกช็อตยกเว้นช็อต
ฉันงง
skill สกิลเมื่อกี้
จริง
จริงๆ skill โดนแหละแต่อีกคลิปมันเดินหลบเมื่อกี้
พี่
ที่มัน 15 ยอมนะแก
ให้โอตายไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโอจะอันนี้
โอ้พี่กำลังคัน
นี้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 
ไปนี่ นี่
เอาเอว
นี่
นี้
ยิง
โอเค
ยิงยิง ยิง ตูมเกือบตายอีดอกถ้ามีรูเดนนะ
นิดนึง ขอดาร์คฮาเวต เมื่อกี้ขอดาร์คฮาเวต
แบบคาถาวิ่งตามกูมาปะเนี่ยโอเคเคี่ยวว่านหน่อยนะ
ระวังเนาะ
พี่ซัมเมอร์ใส่โล่ให้ตัวเองไปเลยมันเล็งพี่ซัมเมอร์เพราะพี่เพราะ มันไม่กลัวพี่ซัมเมอร์
ได้
เอ้าฉันได้4 คิวตอนไหน
แล้วถ้าโอขีดลา
ก็ช่างมันคือมันไม่ได้เล็งโอ้ก่อนมันเล็งพี่ก่อนเพราะว่าพี่มาขัดจังหวะ
หน่อยอ่ะ
เมื่อกี้ตอนบวกมันเล็งพี่ก่อนตลอดเลย แล้วก็เวฟเสียอีกแล้วเย็ดแม่
กลางหายนะล่างระวังป่าอยู่แถวล่างป่าระวังคาทาลิน่าไปล่างนะมันหายไปแล้วว่ะ
รีบเคลียร์เวฟปั๊ม พี่วางบอร์ดใส่คลิปเลย
พี่มีอันติละ
คาทาลิน่าไปล่างไปกับไอเวิร์น
โอเคค่ะกำลังวิ่งหนีแล้ว
พี่ไม่เกิดอ่ะพี่ตามไม่ทันนะ
ค่ะ
จะบ้า
คือพี่จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่เพิ่งได้ของชิ้นแรกตอนนาทีที่แบบ
เอาพี่ได้รูเดนแล้วนะ
<coughs> นาทีที่9อ่ะพี่ได้ของช้า
หน่อยอ่ะ
พี่ยังไม่มีรองเท้าเลย อีเฮียนี่เกิดหรอ
ใช่
ไอเวิร์นอยู่บน
แล้วเบอร์แล้วมันกินเขาได้แล้วเปล่าเหรอ
เออแล้วมันกินเข้าไปได้ มันกินไปได้ไหมล่ะ หยุดเพอเจอร์นะกระเทยบอกงี้
บนระวังไอเวิร์นนะเหมือนอยู่มันอยู่อันนี้
กระโดดเข้ามาสี่มึงตายนะคะ
นี่คลิปดอก
อุ้ย
คลิปมาบังหรอกนะเดี๋ยว
มินเนี่ยนช่วยชีวิตมึงไว้เถอะอีสัตว์
อะไรอ่ะ
อันนี้ลาไปเลย
ตัวอยู่บน
ไอ้วนอยู่บน
แต่วานมันเร็วอีดอกมันลึกนะเนี่ย
ต้องโดนดึง
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ข้างล่างพี่กำลังไปนะ
รู้ด้วย รู้ด้วยค่ะว่าทำอะไร
มาเลยครับ
อันติเข้าได้ไหมแบ็กชิลตัวเองแล้วอันติเข้าไปเลยได้ไหม
น้องทำอะไรของน้องอ่ะ
ได้ครับ มังกรได้ไหมครับ
แล้ว ได้คิวแล้วหรอ
ไม่ได้คิวนะ ลาดคิวต่างหาก
คือคิวไปสองตัวเอง
แฟดนะ
แอสซีไปตั้งหก
จริง
จะเอาของมาจากไหนเนี่ย
บ้านนี้ผู้เล่นทางบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่เล่นดีนะ มี teleport อยู่นะโดนก็
ครับเอง
ระวัง
เขากลับมานาโอเขาไม่มีมานา
รีบเคลียร์เวฟ เออรีบเคลียร์เวฟ
เขาไม่มีมานา
เล็งใครสาเลยแล้วกัน
ร้านรถถังเลย
โอเคโอเค
แป๊บหนึ่ง
ได้ character แล้ว
เอา เอา เอา
เปมาลูกโอ
skill มันออกแบบกำลังจะเล็งอ่ะเข้าใจปะเหมือนตัว Q มันแบบ you know
เป็นไวเกินเหรอปุ่มมันดี
ฉันไม่เป็นอะไร
ไอเวิร์นอยู่กลาง
จะรู้
ไอเวิร์นกำลังจะเข้ากลางอย่างเงี้ย
มีวอร์ด
เรื่องของมึงเถอะ
อีนี่มันโดดไปโดดมาน่ารำคาญจริงๆเลย
ไม่กลัวหรอก
เอลระวังโดนดึงนะลูก
ไปละ
เอลพี่มีอันติ
แรงมาก
เนาะ
อะไรอ่ะ ไปช่วยข้างบนก่อนนะ
ตัด
โอ้มันไม่ตายวะ
เนอะ
ก็จะตายเหี้ย
โอ้ยตายแล้ว โอเค
5%นี่หงุดหงิดมากเลยอีดอกเลือดเหลือ50ไม่ตายนะ
จาวานขังกูแบบ เหี้ย
อุบาทมากเลือดเหลือ50ไม่ตายสักทีอีดอกแค่หนึ่ง
สวยมาก
เปย์มาก
5%
เอ้าได้คิวด้วยเหรอ
เปอร์เซ็นต์แบบใด
เมื่อกี้คือจาวานคือแบบ
มันไม่ใช่ 50 อีกเหลือประมาณ80
เล่นดีมากเพราะว่า ปล่อยให้เราเลย
เลือดมันพัน
ไม่มันได้เล่นดีกับกู
หนึ่งเลือด
มันมีเกาะ
<laughs>
1% 13 13 13
หรือเปล่า
เขาขังกูอยู่ในอัน
คือมันแกล้ง
เลือด
ตีกับเขาไอ้เหี้ยแล้วปล่อยกูตาย
เอโก้อยู่คนเดียว
เลือดมันเท่าไหร่ 1,300มั้ง
เนี่ยคอยดูนะฉันจะกด Q ค้างนะ
33 26 26
อันนี้เอากดได้วะ
ได้65
กูนึกว่ามันจะออกไปเอง
อ๋อ
เขาปล่อยกูตายในอันตีเขาว่ามึงคิดดูแล้วกัน
มันน่าจะเป็นที่ สวิตอะสวิตของคีย์บอร์ด น่าจะเสื่อมสภาพ
วันเลยเหรอเอลลูก
ถ้ามัน
สวยมาก
โอเค
ตายแล้ว
ตาย
โอเคโอเค
ดีครับพี่แจ๊
โอได้
ค
กูสแปม
คิวก็ถือว่าดีแล้ว
สวัสดีครับโอ้
กูสแปมคิวกับมึงนี่แหละอีดอกเฮ้ยระวังระวัง
เหี้ย
ว่า character ทำกับพิษด้วย
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวเล่นสายเวทไหมไม่ได้เวทเยอะ
เออเพิ่งกลับดีกว่า
แค่เวฟเลย นี่นะคะ
คาตาลิน่าหายนะ
ปวด
ดึงไว้ทำไมเนี่ยไอ้หน้าเหี้ย
พุ่งสิ เออใครสาอันติเมื่อกี้ ต่อได้นะถ้าไอเวิร์นไปแล้ว
หวาดไว้ด้วยก็ได้นะพี่ลงช่วยได้ แบบเวลาไฟกันอะไรเงี้ย หวาดข้างหลังลึกๆก็ได้
ได
เพ้ราะคาตาลิน่าตามไม่ทันหรอก
อันนี้
มามา วะ
อุ๊ย
ลุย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  มีพี่อยู่
โอไปโอไม่ต้องกลัว โอ้หมาคอบ เบบีเขากลัวเขาเข้าไปแล้วเขาจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ต้องกลัวคาทาลิน่านะไม่ได้แรงขนาดนั้น
ตาตา
นี่ไง
คาทาลงล่างค่ะคาทาลิน่าลงล่างนะ
ตัวอะไรอ่ะ นี่ใครตา
ดีครับสวัสดีค่ะ โก้เป็นไงบ้าง ไอเวิร์นบนนะรีบฆ่านะ
คือมันแบบไอเอิญไอเอิญมายุ่งตลอดเลยอ่ะจะบวกกันไม่ได้เนี่ย
มันระแวงใช่ไหมล่ะ
ไม่ลองนะ
เฮ้ยล็อกได้ตายเนาะกูบอกให้นะ
แกเอาอันนี้ชิ้นแรกเลย ไอ้ ที่มันทำให้ตีช้า
เปอร์เซ็นต์หา
ปืนทหารเหรอ
อืม
อืม
เฮ้ย
อุ๊ย
ว้ายสวยมาก
เลิศสวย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 
เออ
สวย
นี่
เอ้า
มากพอ
อีดอกจบ
ได้คิวด้วย
สวยอ่ะ
ได้คิวอีกแล้วเหรอ
เหรอ เอ้า ไม่ทำอะไรเลย
เล่นดีอ่ะ
สวยมากเลยทำไม
10คิวอ่ะ10-0เอาไงอ่ะ
ทำไมพอไปเล่นกับเลนบนแล้วมัน
เออเล่นกันเลนบนแล้วปล่อยกูตายคืออะไรอ่ะ
คือมันมาเล่นเลนบนแล้วมันขังเลนบนอ่ะ
เออ
คาทาลิน่าลงล่างหรือเปล่าระวังด้วยนะ
คือแล้วมาทำเป็นเลนกูพังกันนะคืออะไรเนี่ย
โอ้ยิงหน้าแหกหมดอ่ะโอ้แบบ โอ้เปะอ่ะ
ยังไม่เป๊ะเลย
โอ้มีคอลเลกเตอร์แล้ววะ
เป๊ะหรอ ต้องอีก20คิวหนึ่งจะไปหรอ
ใช่ต้องได้แบบยิงนัดเดียวตายเลยแบบ
โอ้โห
ฮะ
เล่นเป็นเคสลีน
เป็นจินหรือเปล่า
เล่นจริงหรือ
เลยไอ้เหี้ย
ลูก
เปล่าเล่นจริงหรือเปล่าคะน้อง
เป็นจินหรือเปล่า
น้องเล่นเป็นเคสลีนกันเลยนะครับ
บนเดี๋ยวพี่กำลังไปนะ
แบบอยากยิงนัดเดียวแล้วติดพิษหกหกสแต็กเลยอะ
ฮะ
ออกคาถาปลาปะอันเนี้ย
ฝากเคลียร์กลางด้วยนะลูกพี่ขึ้นไปช่วยโก้ก่อน
จะมีบ้านนี้ คือเตงลากออกมาหน่อยไม่ได้หรอ
รอก่อนนะโก้รอพี่ก่อน ไม่เห็นกูไหมเนี่ย
เข้าไปดูได้เลยนะ
อย่าเพิ่งนะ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  รอก่อน
โอ้พี่ต้องไปเดินแล้วนะลูก
โอเคจ้า
โอ้ไปแล้ว
โอ้แฟดเลย
ปลาขึ้นบน
ขอบคุณ
เขา
นะครับ
มาก
เป็นอะไรวะ
เตง
<chuckles> เขาเป็นอะไรวะ
ถ้าเทียบกับ ป่าที่มาช่วยเมื่อกี้
พี่ฝากหวาดแถวกลางให้พี่หน่อย คาทาลิน่ามันเกิดอ่ะ
อืม
อติได้นะ
อุ้ยอะ
ไม่ต้องกลัววิ่งตามเลย
ควายมันจะว้าไปไหนหน้าเหี้ย
นั่นแหละ
โอ้ยร่างจะโบแล้วมาปล่อยลิฟต์
เอา
มันหีโอปะ
พี่มาไปลูก
กำลังไปนะพี่ก็ไม่เกิดอ่ะพี่ก็จะทำเต็มที่นะ
ออกดักได้นะ มามามา
มันหลุดนะอีเทสอะ คือซิกแซกอะไร <laughs> เจ้า
ซิกแซ
เยี่ยม
ซิกแซกอะไร
กไปเถอะ
ไม่อยากให้หลักได้
อีดอก
แตกอ่ะ
คิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ซีก็โอเคแล้วฉันไม่เกิดไงทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเกิดเถอะ
คือตายต้อง11ตัวแล้วว่า
อืม เมใจ25 stack เอง
โอ้โห
ของ2ชิ้นเอง
ใครสาขอทีนึง
3 ชิ้น
จริง อ่ายี่มันอะไร
ขอทีหนึ่ง
นี่ขอหน่อยไม่ได้หรอใครจ้าแหม
กำลังไป
มันนะกูออกคาเคนมาสู้แม่งก่อนรำคาญ
สัตว์ สวัสดีค่ะคุณเต้ไม่ใช่วันนี้เป็นคุณสลา หวาดเยอะเกินรำคาญว่ะ
ไม่มีไปได้หรอ
ว้ายคาตาจะมาเย็ดฉันอะ
ไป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 
อะไรอ่ะ
คือมันมีลมไม่มีใครแคร์ลมเลย เปิด Black Shield ให้โอโก้
อะไร อะไร เฮ้ยคาตาทำอะไรอ่ะ
คาถามันเกิดนะพี่ไม่เกิดอ่ะระวังตัวด้วย
อยากออก
เยี่ยวว่ะ
มันมีอันตินะน่าจะออกจากวงได้
คาตาทำอะไรไม่รู้อีดอก
ควายเดซี่มานี่สิ
นี่ เย่ นี่อุ้ยมัน
น่าเหี้ย
นี่มันหลบมันหลบ
หลบอ่ะมัน แซกอ่ะ
หนาวะ
มันหลบมันหลบมันอันติหลบ
อุ้ยมัน อุ้ยมันอย่ามาซิกแซกอ่ะ อย่ามาซิกแซกเวลาจะชิดชาอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะคนแก่แบบพี่แบบไม่ทันหรอกโลก
เพลง เพลงของแอลลี่ไง
แบบนะ
ไม่ใช่เอลี่นะแอลลี่อ่ะคนที่ร้อง Show me how to fuck อ่ะ
อาตูโร
เอ้า
ไป
เดโนต
Show me how to smack
อย่าให้เสียงวินตอนเป็นหวัด อีสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ
เอลว่าไงลูก
ฆ่ามันเลย
<laughs>
เออ
สวัสดีจ้า
เสียงไอ้สัสคือจมูกวะ
สวัสดีมิงกะลาบาจ้า
ตัวกระเดมิงกระเบ
คาทาลีน่านี่คือแบบเล่นห้าวมากเหมือนคิวไป100 ตัว
ถ้าตามเหมือนเมื่อกี้รู้สึกว่าจะไม่รอละเอายืนนิ่งไปเลย
คือ
คือกูไม่เคยได้ของกับเขาสักทีตกปลาเนี่ย
อาโดน
อ่าพี่แกเออพี่แก๊กว่ะพี่แจ๊ก
สู้ๆนะ พี่แก๊กพี่แกรก
แจ็ค
แกก
ดึง พี่
แกรก
เมดสาว
แกรก
เฮ้ยไม่ต้องแฟดก็ได้มั้ง
พี่แกก
แกรก
อ๋อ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 
ตายแล้วน่ะ
ยังไม่ตายเห็นไหม
โชมี how to love
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
นะเกือบ บอก
Show me how to smack อ่ะ
ก็โชมี how to love how to love ไง
ไม่โดนเลย
อุ้ย อ๋อ
ใครถ่ายมาทางบน
เอาวันนี้มันหลุด
เอาดิ
เธอมีจูแล้วและฉันมีพลัง
เอ้าเอ้ามันเดินกลับมาทำไม
แปด
นะใส่ป้อมเลยเหรอ
จู
นี่ สวยมาก
โอ้ยสวยมากเลยครับ
แต่โดนล็อก นี่โก้
นี่แน่ ทำได้ไหมอุ๊ย
นี่แน่
คือออโต้แบบ
สู้ๆนะทุกคน
มันยอมแล้ว
เจ๋งมาก
อีดอก
รัก13คิว <chuckles>
ดับเบิลคิ
โอ้มีฮาร์
โอ้ 08
ว้ายหีระเบิด
ไปก่อนนะโอ้พี่ไปก่อนนะ
ไปโอวิ่งมาโอวิ่งมาโอวิ่งมา
<chuckles>
อะไร
อะไรอะแล้วมึงออกมาจากลมทำไมอะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วมึงออกมาจากลมทำไมเนี่ย
ออกจากลงมาทำไมคะ
ทำอะไรเนี่ย
งงมันหงอ่ะ
โชมี how to fly how to fly
คืออยากจะได้รักขนาดนั้นเลยถึงขนาดออกมาจากลม <chuckles> กลางโลกเลย
คือหงอ่ะหนูหงมาก
พี่โฮมบิน
คือคิดว่าตัวเองเกิดมาก
มังกรกันจ้า
จิโมเรียวเวิร์กแล้วจะเล่นเนาะเล่นน้องหน่อยครับมันยังไม่มานี่
เอ้ยไปซื้ออะไรอ่ะ
ยังไม่มายัง
แท็กหน้า
ลำดวนไปไหนโดนเย็ด
ดูมาวันพฤหัสหรือเปล่า ลำดวนปิดหูอยู่
ไม่ระวังนะลูก
ทำอะไรมาเนี่ยโดนเด็ด
เยซาน่าอะไรนะนางบอกว่านางอะไรนะซ้อมอะไรสักอย่างอ่ะ
โดนเย็ดไง
พรีเซนต์หรอน่าจะซ้อมพรีเซนต์
ใช่
พี่เจนทำไม
ว้ายพี่อย่ามาดูแอบหนูดูแอบหนูดูคืออะไร
มันเห็นไม่เห็น
แอบดูดู
แอบดูดู เฮ้ยลุงอย่าลุงเบาๆลุง
อยากเล่นคนอยากเล่นเฟสเก่งแบบคนที่โดนดราม่า
คุณแป๊ะเหรอ
เปโดมาก
เอ้ย
พี่แจ็คทำอะไรอยู่
คืออะไรเหรอ
ที่เป็นชาวต่างชาติอะเขาเล่น โคตรไปอะแต่ว่าโดนดราม่า
เล่นแอลนี่แหละ
เดินมาเพราะว่า
โดนดราม่าเพราะว่าไปหลอกเย็ดหญิง
เออ
กูอยากโดนเขาหลอกอ่ะ
จริง เต็มใจให้หลอกมา
เราเป็นกระเทยไง
อืม
อ้าวเราเป็นผู้หญิงค่ะ
เจโฟลูก
เราเป็น
ว้าว
นี่ ซัมเมอร์ระวังลูกซัมเมอร์
ไปมาก
รถกระหน่ำซัมเมอร์เซล
อะ
แล้วก็หนังซัมเมอร์ดูดดูดจีกจุกจีกจีกอะไรล่ะนี่
นี่ไปมากล็อกล็อกแม็กแม็กล็อกออกล็อกแม็ก
นี่แน่เห็นไหมเขาเรียกว่าโดนกระหน่ำ
ลาวาไม่ตายด้วยเหรอ
เนี่ยทำไมไม่มาหลอกเย็ดแบบนี้บ้างล่ะ
ระวังคาทาลีน่านะมันแรงอ่ะพี่เบิร์นไม่ไหวนะ
เออไม่ไหวโอ้ไม่ยิงไม่ไหวเหมือนกัน
จริง
damage มันเบามากอ่ะ
คือสตาร์สตอมเซิร์กอ่ะ
ทำอะไรครับทำอะไร
แค่เดียวนั่นอันนั้นคือ
อีดอก
skill เดียวนะ
จริง
ไม่โอ้ยิงไม่แรงเลยยิงดอกเดียวมันแค่แบบอุ๊ยอะไรกัดอ่ะ
เนี่ยสตาร์สตอมเซิร์กอะหมายความว่าอะไรอ่ะ
นี่ skill เดียวอีดอกครึ่งหลอดไปเลย
อะไรอ่ะ
เขาทำอะไรของเขาอ่ะ
คืออีกไนด้วยนะ
มันแรงอ่ะ
อีกไนด้วยนะ
โอ้
คือน้องสัตว์จะเอาให้ตายเหรอ
บาลอนไหมล่ะ
พี่กลับบ้านก่อนนะโอ้พี่จะตายแล้ว
บาลอนไหมเขาจะได้ บอร์ดมา
ไปโซนเลยไปโซนเลย
นะคะ
ว้าวเราเล่นโหดจังเลยทุกคน
พี่เป็นแค่ตัวแถมมาเกมเนี้ยสู้ไม่ไหวหรอก
เอ้โอ้ก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้กำลังจะโดนเย็ดแล้ว
กำลังไป
จริงนี่แบกเองไม่ต้องกลัว
ฮะ
โก้โหดอ่ะ
คือ
โก้แบบแบกทีมอ่ะ ฆ่าได้ตั้ง645คิว
เออ พี่แจ๊ค
เบบีระวังนะครับ
ไว้โก้โหดอ่ะ
พี่เทสเหรอ
เกือบตายอ่ะเกรซดึงเมื่อกี้เล่นเวทปะเนี่ย
ระบำอ่ะ
<chuckles>
โก้โหดอ่ะ skill E แม่นมาก
ไอ้นายเกียนี่มันอะไรอ่ะ
คือ
คือไม่เอากันแล้วบอลลอนบอลลอน
เอาต่อเลยเหรอคือโอ้ยคนนี้มั่นนะอันนี้
มันไม่มีโล่แล้วลม
เออยิงมันนี่ไง
เออ โดดก็มันเหมือนกัน
อ๋อรอไม่เอา
นะ
คือจบเลยแบบไม่ต้องเอาบาลอน
ละบาลงบาลอน
คาทาลีน่าเขาไม่คิดจะทำอย่างอื่นนอกจากตายเลยหรอ
โอ้โอ้
เอาเยอะ
ว้ายเดมาเจีย
อ๋อเดมัส
คือ
เดมาเจีย
ชอบนะความไม่ยอม
ไม่ดีเนาะ ตอนโชว์อะ
ว้ายไม่เห็นหนูด้วยว้ายไม่เห็นหนูด้วย
อ๋อ
ไปละเดี๋ยวกูตาย
ระวังนะครับ
นี่เขาไปสไลด์ให้ป้อมตีเล่นทำไมเนี่ยคนเนี้ย
ว้ายมันเห็น <laughs>
แกคีบ
คือเดซี่หมดอายุแล้วค่ะอีควาย
เออ เราทำยังไงเราทำยังไงดี
หมดอายุ หมดอายุไขแล้วเดซี่
เดซี่หมดอายุแล้วไอ้หน้าเหี้ย
เรา โอ้ยเล่นโหดมากเลย
นี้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 
นี่นี่เยโก้คืนแล้วนะคะนี่นี่ฟาดฟาดคืนฟาดคืน
ครับ
ลำคาญ
เอาดาบแทงผีเอาดาบแทงผีเอาดาบแทงผีเอา
เออ
เอ้ยเอ้ยคือยาโอะ
คือก็ยังไม่มีใครสนใจเยโอนะคือเยโอก็ตีฟรีฟรีดอก
ยาโอะ
นี่ตัวละร้อยอีดอก
พูดข่าวยาโอะอีดอกเดินออกมาแล้วก็เดินเข้า
เอองงอ่ะ
อยู่ในบ่ออยากตายเลยอีดอก
มันด่ากันอยู่หรอ
มันวินกันเหรอ
โอ้
Easy mid dog
นี่ไงอีซี่มิด <laughs>
นี่ไม่ได้เปิดแชทไว้อ่ะ <laughs>